กำลังกายแบบ สิบห้า นาทีเบาๆกรุบๆเย้ยฟ้าท้าแดดกันไปเลยนะคะพร้อมไหมฮะ
เรามาเริ่มกันเลยพร้อมมาก
พร้อมมาก
พร้อมมากนะคะใครตอนนี้แฟนเพจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราวัยสี่สิบบวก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 กันด้วยนะคะ พร้อมเลยเธอคิดท่าหรือยังคะท่าแรก
พร้อมค่ะ คิดแล้วคิดแล้วอ่ะใครเริ่ม
เธอเธอเริ่มอะค่ะ <laughs> ถอยมาเอามาพร้อม
บอกแล้วว่าอย่าให้
พร้อมนะคะง่ายๆเออเออไปดิฉันจะเป็นคนนับให้นะคะเฮิบ
เรื่อยๆค่ะ มาอยู่ที่ใครคนนั้นพูดนะฮะ
เฮิบ เฮิบง่ายไหมแค่ขาซ้ายกับขาขวาแหกออก แล้วก็แขน
อะไรนะคะ
อ้าออกแหกออก
แหก
แหกออกนะคะเออ
อ้าออกค่ะ
ภาษาอะไรคะคุณ
ภาษาบ้านๆโอเคนะ
อยากให้โดนเข้าใจง่าย
พร้อมนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะมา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 
อกแล้วก็ยกนะคะออกข้างแล้วยกขึ้นสูงนิดนึ
มา
ป่า
ง
แหกขาออกเหมือนกันค่ะ
แหกเหมือนกันนะคะใครไปได้กระโดดตบอย่างนี้เลยนะคะใครไปไม่ได้แล้วก็อ่า
ไป
แบบนี้
วันนี้นะคะใครที่เอ่อฟิตนะคะก็สามารถกระโดดตบได้เลยแต่ว่าเราทำท่าที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ
ใช่ผู้เริ่มต้นหรือว่าคนสูงวัยนะคุณแม่หลังคลอดทำได้เลย
จะบอกเลยว่าออกกลางแดดตอนเช้าแบบนี้อากาศดีได้วิตามินอะไรคะวิตามินดีวิตามินซีดีที่ไม่ตายนะคะ
ดี
มา
กรรมการคะหมดยกหรือยังคะ
อ้าวนับสิคะไม่นับก็ทำไปเรื่อยๆ
อ่ะห้า สี่
ซ้ายขวาด้วยสาม
สาม สอง หนึ่งมา
ต่อไปเราจะซ้ายขวาเลย ขึ้น หน้าท้องค่ะ ยกเข่าไว้ เซตแรกก็จะอย่างนี้แหละไม่เหนื่อย
อ่ะ
เรื่อยๆค่ะ
ไม่เหนื่อยเลย
วันนี้เอาดูข่าวไหมคะทุกคน
แสงดี
แดดมันแรงขนาดนี้มันจะต้องขาวแล้วล่ะ ห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วไป
ทำไมมันไวจังเลยอะ
อ่ะมันอยู่ที่
ไวนะคะทุกคน
อยู่ที่สตินะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าถัดไปนะคะมืออยู่ข้างหน้าประสานไว้ ยก
อ่ะ
ยกอ้าวหนึ่งไป
ยก
ยกเพื่ออะไรลดพุงฟิว
อยากจะบังแดดก็ทำงี้
ฟิว ฟิว
เอ๊
ฟิวฟิว
option เพิ่ม option เพิ่ม
ยกขึ้นยกสูงได้สูงค่ะ
นี่เพื่อทุกคนเราทำกันขนาดนี้เลยนะคะเราสู้แดดเพื่อทุกคนนะคะสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนไปเลยทีเดียว
สู้มาก เดี๋ยวมันจะเหงา
บอกเขาไปสารภาพไปว่าเราเสก
อ่ะ อ่ะ อ่ะนับแล้วห้า สี่สามสองและหนึ่งว้าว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 
อ่ะโยกก่อนโยกก่อนหมุนแบบนี้
ฮะ
อย่างงี้ อย่างงี้
เฮ้ยท่านี้มันมันเหนื่อยนะ
ทำไปเล่นไปทุกคน
เร่งด้วยเร่ง speed ด้วย
นึกถึงคุณครูพละนะคะ นึกถึงครูพละนะคะ
แขนยาวไง
เหวี่ยงไปค่ะใครแขนย้วยใครแขนย้วย ไป
เราจะออกกำลังกายแบบนี้ต่อเนื่องเลยสิบห้านาทีนะคะ
ห้า สี่
มา
สาม สอง
สอง
ไป
หนึ่ง
เพื่อความบันเทิงของทุกคน
ถ้าไม่ได้ก็คือ challenge ฉันมากนะคะ เรา คิดอะไรไม่ออกเราไป
ว้าว เป็นท่าง่ายมากสำหรับแม่พึ่งนะคะ
สี่สิบห้าองศาไป
แม่พึ่งสควอตเก่งมาก
ขิง
อืม
มา
อือหือ
บริหารกล้ามหน้า
สุดยอดนะคะ
หน้าขานะคะแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะท่านี้อาจจะดูเหมือนง่ายแต่ว่า burn มากๆเลย นอกจากจะอุณหภูมิในร่างกาย burn แล้วอุณหภูมิข้างนอกก็
โอ้โห ดีมาก
ช่วยให้เรา เพิ่มความเข้มของสีผิวได้เลยห้า
อย่าได้แผ่ว
สี่ สาม
โอ้โห
สอง หนึ่ง
ค่ะคนคนนี้โอ้ก่อนหยุดก่อนเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ต้องมีสติเอ้ยอย่างนี้ก่อน
หยุดก่อน อ้าวทุกคน
อ่ะ
มือแตะหลังหู พร้อมยก ป้าบป้าบซ้ายขวาซ้ายขวาเฮ้ย แหม นี่ถ้าไม่เกรงใจอายุนะ จะออกให้นานกว่านี้อีก นี
ไป่เลยสามนาทีทำคนเดียว
เฮ้ยไว้ชีวิตพี่ด้วย เออ
ฉันยิ้มสู้แดดมากเลย
เออ เออ ฟู
เพื่อทุกคนนะคะแสงและเงามันต้องได้ไง
ฮึบเพื่อความสวยงาม
จริงๆมันมีที่ร่มเพื่อเรานะแต่เราทำเพื่อทุกคน
ถูก
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสิ
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
อันนี้เป็นภาคต่อ
เออ
มีท่าส่งก่อนจบด้วย
เป็นภาคต่อเนื่อง
ไป
รับก่อนรับก่อน
อ่าส่ง
ไงคะ
ยก
มา
เมื่อกี้ไปไหนละ เรามาทางนี้นะคะ
ไป ข้างเดียวก่อน
สิบครั้งพอเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างป้าย
อ่า เรื่อยๆขายาวแขนยาวแบบนี้นะคะจะ ทำให้เรา ได้แรงต้านมากขึ้นนะคะ ในส่วนของจังหวะ
cardio ง่ายๆนะคะทุกคน
ไม่ต้องไปสนใจ
เขาไม่นับ
เขาไม่รับด้วยเขาอยากจะเลิกเขาก็เลิก
โอ้ ฉันลืมส่งให้
มาฉันรับ
อย่างน้อยก็ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ต่อไป ไม่ได้ท่านี้ข้างหลังน่าจะเวียนหัวแน่เลย
ติดค่ะ ติดนึกถึงกำแพงด้วยค่ะ อ้าว แหมยายฉันนะ
อ่ะ
ขยันย่อนะยายฉันนะ แหม ก้นสวย อันนั้น
โอ้ล่อน
พอ พอเพื่อนบอกว่าสวยปุ๊บล่อนใส่หน้ามันซะเลย
ขอแค่ท่ากลิ่นไม่ต้องใช่ไหม
อย่าเอาลมออกมานะคะทุกคน
ห้า
ไป
สี่ สามเก่งหน้าท้องไว้สองสุดท้ายและหนึ่ง
สอง หนึ่ง ทำไมมันไวจังวะ
โอ้ยเติมพลังกันก่อนฉันไปหยิบให้จบยังจบยัง
ไปค่ะไปค่ะ ไป
ต่อไปนะคะทุกคน
ไปหยิบมาทีละคน
มาเอามาให้
ไป เราพักเบรกนะคะ
ฉันทำท่าอะไร
เพื่อให้ทุกคนได้จิบน้ำจิบชานะคะ
อ่ะ จิบชาจิบชา
no เราก่อน เราสวยไง
เราต้องอยู่กล้อง
เราก็ไม่ต้องแบบว่า
ให้ให้ให้คนที่
ไปหยิบน้ำ
ใช่
เป็นความอะไร
ดื่มชาแล้วก็เบิร์
ใช้เจ้าของบ้านไปหยิบน้ำคนดีอย่างนี้อ่ะ
ขอบคุณนะคะ ถูกต้องเราไม่ต้องเกรงใจนาง คนดีสี
อันนี้นะคะบอก
พร้อมให้ทุกอย่าง
สีนนทบุรี
เลยว่า มันเป็นชาเขียวนะคะช่วย burn ที่ดีมากนะคะตอนนี้เรามีชารสใหม่นะคะเป็นขิงน้ำผึ้งนะคะ
ใช่แล้ว
honey ginger นะ
honey ginger นะคะ
อือ
คะ
บอกเลยว่าความหวานของเขาเนี่ยมาจากขิงเพราะว่ามันเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร
หือ หอม
sweet ginger นะคะเป็นรสรสชาติหวานจากขิงเท่านั้นนะคะ
อ่ะฮะ แล้วก็จะช่วยขับลมเนาะตัวนี้ค่ะใครที่ทานกันอยู่นะคะก็เลย
อ่า ขับลมดีไหมขับลมมา
ดีมากเออเลอะเลอะโอ้ลมมา ขับลมดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็ honey นะคะน้ำผึ้งนะใครก็นี่อยู่แล้วนะคะสรรพคุณก็รู้อยู่แล้วนะคะใครที่อยากลองนะคะก็ทักมาทักเรามาได้เลยนะคะสามคนสามสาว
โอเค จ้ะ ขออนุญาต
เพจอะไรบ้างคะ
สามเพจนะคะฟิตกับดานะคะ
อ่าแม่พึ่งพาฟิตค่ะ
เพจ Sexy Fit by Elle ค่ะตอนนี้คือชารั่วปากเลย บอกเลยว่าระหว่างออกกำลังกายถ้าเกิดคุณได้ชานะคะมันจะช่วยคุณ burn เพิ่มขึ้นสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามคนนะคะ
อือฮึ
ขออนุญาตใช้เจ้าของบ้านไหนๆก็เอามาแล้วก็
มา
อ่ะ
เก็บให้
ระหว่างนี้แม่พึ่งจะเป็นคนคิดท่าถัดไปนะคะท่านี้ก็จะแบบ
รู้เลย รู้เลย
ดูเป็นคนดีเลยดูไม่ใช้เขาดูแบบทำหน้าที่
ว่า เป็นคนดี เสียสละคิดท่าอยู่ทุกคนเนื่องจากพื้นที่ด้านข้างมันจะกระชับกระชับนิดนึงขอเป็นยกไปด้านหน้า
แอ ค่ะ ได้เลย
ปรับอย่างนี้นะคะ
อ่าโอเค
ซ้ายกับขวานะคะ
จ้ะรอเจ้าของบ้านก่อน
ขอขอเริ่มซ้ายก่อนนะคะดูนะคะ
โอเค อ่ะ
ปลาพยูนเกยตื้นท่านี้
พร้อมนะคะ สามสองหนึ่ง
ไม่ต้องรีบนะคะ
สอง สาม
สับขาไม่ทันจ้ะ
สี่
เช้าค่ะเช้า
ห้า เออทันยัง
ได้ยินเพลงเร็วไม่ได้นะเธอ
เพื่อนทันยัง
รู้สึกผอมขึ้นมาทันที รู้สึกจะปลิวไปตามลมแล้วทุกคนตอนนี้
อ่ะ พร้อมจะนับแล้วนะคะทุกคน
ไหนอะพอแล้วไม่ได้
ห้า สี่ สาม สองเรียนแบบเพื่อน
ต้องนับหนึ่งด้วย
หนึ่ง
ไอ้ฉันฉันฉันตรงไหนฉันทำเร็วกว่าเพื่อนอ่ะโอเค
อ่ะนู่นนู่นตากล้องเขาช่วยคิด
ไม่ละไม่ละมุก
ไม่อยู่กับเธอจ้า
ท่าแล้ว เออเขาไม่ไหวแล้วสมองเขาไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่อันนี้ง่ายไป ทางนี้ไอ้
โธ่คุณหลอกดาว
อย่างนี้นะคะ เฮ้ยหนึ่ง สอง สิบครั้งพอทุกคน
สี่ ห้าแล้วค่ะ
หก
หกเก่งหน้าท้องไว้เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้าแล้วสลับข้างไป
เก้า สิบนะคะตอนนี้เก็บสะโพกด้านข้างเก็บขาด้านในแล้วก็ยกก้นขึ้นมาสองสาม
โอเค
สี่ ห้า
เพิ่งจะผ่านไปเก้านาทีเองนะคะทุกคน
หก เจ็ด
ตอนนี้เอง
แปด เก้า สิบนะคะ
พอตากล้องยกนาทีขึ้นมาฉันก็ท้อแท้เลย ทางนู้นน่ะเอาทางนี้ซะ
นี่ค่ะ รับไปค่ะ
ยังไง ไม่รับมุกเอารับไมค์ไป
รับไม้นะคะ
โอเค
รับไม้มา
เราจะ รี ล้าง ไป
โอ้โอเคโอเค
มา พับสะโพกไปด้านหลัง
เนื่องจากพื้นที่เราจะกำจัดเอ้ย
ใช่กระจับจ้ะเลยจ้ะกะเลยจ้ะ
<laughs> เออกำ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 เอ้ยกำจำกัดค่ะ
ได้ยินว่ากระจับอ้าว
โอ้ยฉันเอาหน้าเข้าไปซุกลม
ใช่เธอขี้โกงเหรอ
อ่ะ
เนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
มันจะยืดเหยียด
หอม
ขาหลังกัน
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอตากล้องอ่ะนะคะ
ปึ๊บ
ห้า สี่ สาม สองแล้วก็หนึ่ง
โอ้โอ้แล้วทางนี้
ไม่ใช่ เอ้ย
รับเข้ามาค่ะ รับมงมาสวมแพรบ ทำอะไรดีคะทุกคนไม่ยากค่ะ
ซักผ้าได้ไหม
ไปนี่ไม่พูดเยอะ
พันไปค่ะ
พันไปซ้ายขวา สุดแขน
ดีมาก
เกร็งท้อง เกร็งท้อง
ตากล้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
กล้องช่วยคิดท่าด้วยอ่ะ
ฮึบ ไป ไป ฮู้ ฮู้ เราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะเหนื่อย เออเหนื่อยพอดีเลย
ถ้า
ห้า
ทำไมเร็วอ่ะ
สี่
เดี๋ยวดิยังคิดท่าอยู่เลย
สอง
เดี๋ยวดิ
อยู่แล้วเมื่อกี้
เออท่ายังคิดไม่ได้เลย
อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนบอกว่าอะไรวะคุยกัน
ยังคิดท่าอยู่เลยเนี่ย
อ่ะเอาใหม่ค่ะทุกคน
จะคิดถึงกี่โมงคะ
อ่ะ
ได้ยังได้ยัง
ห้า สี่
พอยัง
สาม
ไปแล้วเนี่ย
สองหนึ่งฮึบ เออรับไป
เอ้ยเอ้ยเป็นภาคต่อ
มา สี่สิบห้าองศาหน่อยจ้ะ
เป็นภาคต่อนะจากภาคที่แล้ว
สวยมากเลย ไป ไปสี่สิบห้าสี่สิบห้า มา
เอ้ยลืมยิ้มให้กล้อง <laughs> ร้อน
แหมพอยิ้มปุ๊บ
พอยิ้มปั๊บเข้าเลย
เอวปั๊บเลยนะแหมพอยิ้มปุ๊บ
ห้า
ลงซอยขายทิ้งเลยไหม
สี่สามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งย่า ถามว่าคิดท่าได้หรือยัง เรามาซูโม่สี่สิบห้าองศา
มาอีกแล้วครับทุกคน
ไปแล้วย่อห้ามเข้าล่ม ถอยหลังไป
ต้องร้อนทั่วถึง
ไป เราจะหนึ่งสองขึ้นไป ขาในฮะขาในฮะใครที่ไม่ค่อยได้ยืดขาในนะฮะไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ คนโสดนะฮะ
ชิดในครับ
ขานี้
ฮึบฮึบ
อ่าบริหารขาในซ้อมไว้ค่ะซ้อมไว้ค่ะ
ปกติอ้าอย่างอื่นค่ะ
เผื่อได้ใช้
เอ้ยอาขา
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอ้โหทำไมมันเร็วอย่างนี้วะเนี่ย
ผ้ามันยากไง
เหมือนเพิ่งออกไปเองนะคะแป๊บแป๊บแป๊บนะคะ
ผ้ามันยากไงผ้ามัน challenge
หมุนได้นะหมุนได้นะประมาณร้อยแปดห้าแล้วตอนนี้
อ่ะ โค้ชอ้อมเขาก็สาธิตท่านั้นมานะคะ
ไปเอาท่าเดิมได้นะ
อ่ะโอเค
ฉันเต้นรอก่อนนะทุกคน
ฮะ เอาทุกคนรีแลกซ์แป๊บ
รอก่อนนะคะ ดูโอ้ยยิ้มมากเลย ตากล้องยิ้มมากเลยอ่ะฉันกลัว
โอเคนะคะของง่ายๆค่ะ
อีกสามนาทีเท่านั้นเองไปค่ะได้เลยค่ะ
ยกไป ยกไปอย่างงี้ ฮึบ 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 ฮึบใครจะยก
ไหลหน้านะคะอันนี้ไหลหน้า
ใครจะยกแขนคู่ก็ได้นะคะ
ถ้าแขนพูดดีกว่า
นึกออกไหม เออ
เออมันช่วย
เออ
balance ได้ดีมาก
เออ ใครมีดัมเบลเอามาถือไว้ค่ะ ยกให้มันประมาณหัวไหล่เรา ฮึบ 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 ว่าไงคะตากล้องงงเลย
สู้กันมาก สู้กันมาก อะไรยิ้ม ขำหนักมาก คุณต้องมาเห็นค่ะคุณ
ห้า สี่
คุณต้องมาเห็นหลังไมค์นะคะ
สาม สอง หนึ่งค่ะ
ท่าอะไรเหรอ ท่าอะไร
ถ้ามันเป็นเรื่องของเธอ
ท่าอะไรเหรอ
เพราะว่าถ้าฉันบอกท่าฉันจะหายไปไอ้กี้โกงค่ะห้ามกี้โกงไอ้เธอขโมยท่าฉันไป
นี่ไงฉันมองข้างหน้า
อ่ะตามที่เลยค่ะเดี๋ยวฉันคิดใหม่ก็ได้ค่ะไปค่ะ
ไป ซ้ายก่อนขวา
ท่ายอดฮิต เวลาคิดอะไรไม่ออก
โอ้ยมันได้จริงมันได้จริงท่านี้ทำไปเล่นไป
แต่ท่านี้ burn มากนะคะ
เมื่อเช้าก็เล่นมาท่านี้
แป๊บเดียวเองนะคะจะครบสิบห้านาทีแล้วใช่ไหม ใช่ไหม อ่า
สามนะคะ
อีกสองนาทีเท่านั้น
อ่าอันนี้ไปเลยสองนาที
แล้วสองทีเหรอขอขอนั่งแป๊บนึง
ไม่ละ
ห้า สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
ไป มา
ไม่มันจะกลับ
เราก็
ฉันไม่เหนื่อยเลยเฮ้ยเข้าไปแล้วเธอ
บัตรคลิก
เออฉัน
แป๊บนึงเพื่อนบอกเหนื่อย
ขี้โกงมากเลยอ่ะ ทุกคน
หลบแดดหลบแดด
โคดาเขาอู้ บัตรคลิกไปนะคะ
บ้านมันทำอะไรก็ได้ไหม
ให้ส้น แล้วก็เกร็งหน้าท้อง ส้นโดนก้นนะคะ มันจะได้หน้าขาตรงนี้นะคะแล้วก็เกร็งหน้าท้องด้วย
ก้นได้ไหมก้นได้ไหม
ได้ย่อไว้
โอเค
ห้า
ฉันเงียบอีกแล้วเพราะฉันคิดท่าไม่ออก
สี่ สาม สองหนึ่งศูนย์มา โอเค ตอนนี้นะคะเรานะคะบอกเลยว่า burn กันมาสิบห้านาทีแล้วนะคะ
เหมือนกับร้อยห้าสิบนาทีเลย
ใช่นะคะแล้วก็
เหมือนมากทุกคน
เพราะเราได้แดดช่วย
ฝาก ฝาก cardio แบบนี้นะคะสั้นๆนะคะบอกเลยว่าตอนนี้ก็จะเผาผลาญแคลอรี่ได้แล้วถ้าออกตอนเช้านะคะใครทำ ไอ เอฟ ร่วมเนาะ
ดีมาก
ก็สามารถจิบชาเมื่อกี้ที่เราดื่มนะคะ
ดึง
ใช่
เป็นชา
ระเบิดไขมันถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ระเบิดไขมันนะคะ
ขึ้นไปเลยนะคะ
ใช่จิบชาไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยจะทำให้คุณ burn มากขึ้นนะคะ
เร่งการเผาผลาญเนาะ
ใช่
วันนี้เราสามคนนะคะโค้ชแอลจากเพจ Sexy Fit by Elle ค่ะ
โค้ชดาจากเพจฟิตกับดาค่ะ
แล้วก็เพจแม่พึ่งพาฟิตนะคะฝากติดตามด้วยเราด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ
บ๊ายบายเอายัง
ได้ค่ะ
สนใจเป็นตัวไหนก็ทักมาได้เลยนะคะตัวชานะคะ
ได้เลยค่ะ